อาหารเสริมธาตุเหล็กควรซื้อกินเองไหม ก็ตอนเด็กๆเคยเรียนสุขศึกษา แต่ทำไมไม่ควรซื้อกินเอง ถึงแม้ว่าธาตุเหล็กเนี่ยจะช่วยบำรุงเลือดเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าแคตาเลสนะครับ แต่ถ้าหากได้รับมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้ หากเราได้รับธาตุเหล็กมากเกินไปนะครับ ก็จะกระตุ้นให้ร่างกายสร้าง hydroxyl radical นะครับ ซึ่งเป็นสารอนุมูลอิสระที่รุนแรงกว่าตัวอื่นๆด้วยนะครับ และที่สำคัญนะ ร่างกายไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระตัวไหน มาจัดการ hydroxyl radical นี้ได้ และอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เกิดความเสื่อมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยร่องลึก ผิวแห้ง ผิวเหี่ยวนะครับ โรคความเสื่อมต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจหรือหลอดเลือด รวมทั้งโรคมะเร็งด้วยนะครับ แล้วทราบอะไรไหมครับ ว่าเราเนี่ยได้รับธาตุเหล็กเพียงพอแล้วจากอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากเนื้อสัตว์ ผักใบเขียว หรือว่าถั่วต่างๆนะครับ แต่ว่าธาตุเหล็กเนี่ยก็ยังคงจำเป็นอยู่สำหรับคนที่ป่วยเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ป่วยเป็นโรคโลหิตจาง ผู้หญิงท้องหรือว่าผู้หญิงที่ให้นมลูก รวมทั้งคนที่เสียเลือดจากการผ่าตัด โดยปกติเนี่ยคนไทยอายุตั้งแต่ 6 ปีขึ้นไป ก็ควรได้รับธาตุเหล็กอย่างน้อยวันละ 15 มิลลิกรัมนะครับ แต่เต็มที่ไม่ควรเกิน 45 มิลลิกรัมครับ หากได้รับธาตุเหล็กเกินต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนั่นแหละครับ นอกจากเหตุผลที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าฮีโมโครมาโตซิสครับ ดังนั้นไม่ควรซื้อธาตุเหล็กกินเองนะครับ หากปราศจากคำแนะนำของแพทย์ อาหารเสริมก็ไม่ใช่ว่าดีสำหรับทุกคนหรอกนะครับ หากต้องการเสริมตัวไหนก็ควรปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อน หากว่าชอบหรือว่าถูกใจคลิปนี้นะครับ กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ หรือถ้าว่ามีคำถาม หรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ